สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน Intrend Design นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ ผลงาน ฟาสาดนะครับ ที่ถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนบางสีเมืองนะครับ วันนี้งานฟาสาดนะครับเป็นงานคลินิกนะครับ ฤทธิเวชคลินิกนะครับคลินิกเกี่ยวกับล้างไตนะครับ ก็อาคารโดยรวมของเดิมเนี่ยอาคารเนี่ยจะเป็น ผนังยิบซ้ำนะครับ แล้วก็ ผนังปูน ทาสีนะครับ แล้วก็มียิบซ้ำเบิ้ลมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการโป๊กันนะครับอ่าคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ งานตกแต่งหน้าอาคารใกล้เสร็จแล้วนะครับ ลักษณะอาคารแบบนี้เนี่ย เกริ่นไว้ก่อนว่าความกว้างของอาคารเนี่ยคือ สิบห้า เมตรนะครับ ความสูงเนี่ยประมาณคร่าวๆประมาณ หก เมตรนะครับ ใช้แผ่นคอมโพสิตสี ตัวนี้เรียกว่าสี rose gold นะครับ แต่ว่าเป็นสี rose gold ที่ไม่ได้ออก rose gold มากนะครับ ก็คือจะ rose gold นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าสีบางสีถ้าดู rose gold มากเกินไป มันก็จะดูแบบสีมันมันฉูดฉาดเกินนะครับ อันนี้เราก็คุมโทนให้มันออกมาเป็นสีทอง แล้วก็มีอม rose gold นิดๆนะครับ นี่นะครับ อาคารนี้ ที่มีการตกแต่งเนี่ยคือแผ่นคอมโพสิตเนี่ยจะมีการฉลุนะครับเป็นรูปดาวนะครับ ฉลุเป็นรูปดาวเพื่ออะไรนะครับ คือฉลุเป็นรูปดาวเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยนะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้สปอตไลท์เนี่ยฉาย อาคารด้านหลังก่อนชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเวลามองจากด้านหน้าเนี่ยที่ที่มองเข้าไปทะลุช่องดาวพวกนี้ก็จะเห็นเป็นดาวเป็นแสงระยิบระยับอยู่ตรงตัวดวงดาวนึกนะครับ นึกออกไหมฮะอ่า เห็นไหมฮะเห็นดาวไหมฮะอ่าเป็นเล็กๆเนี่ยจุดเล็กๆพวกนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ เหมือนเดิมโครงด้านในเราก็ใช้เป็นโครงเอ่อเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ เป็นเหล็กนิ้วสองก็คือตัดปัญหาเรื่องสนิมไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวงานป้ายตอนนี้กำลังติดตั้งกันอยู่ ก็เป็นงานป้ายประสานระหว่างสแตนเลสทอง สแตนเลสเงิน สแตนเลส rose gold นะครับ ไฟออกหลัง แล้วก็ด้วยไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไฟออกหลังเราไม่ออกหลังธรรมดาเราลองอะคริลิกด้วยนะครับ ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งหรูนะครับ คือ ไฟออกหลังปกติก็จะเป็นขาอะไรยังไงก็ โอเคขาไปเลย แต่อันนี้ เราอยากให้ลูกค้าได้เขาเรียกว่ายกระดับถนนแถวนี้ไปเลย ก็คือจะไม่จะไม่มีใครทำลักษณะแบบนี้ คือไฟออกหลังแล้วรองอะคริลิกด้วยตัวป้ายที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่เราทำให้นะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆคุณลูกค้าไม่รู้หรอกว่าไฟออกหลัง ธรรมดากับอะคริลิกเป็นยังไงนะครับ แต่เราเรา เอาให้แบบนี้ไปเลยนะครับอ่า เดี๋ยวกำลังถามพนักงานอยู่นะครับ ทีมงานว่าเขาทำอะไรกันอยู่สักครู่ อ้าวตู้ ทำอะไรอยู่ช่วยบอกคนทางหน่อย อ่าตัวสีอะไรครับ ไงต่อยึดแล้วยังต่อ เหมือนเดิมเหมือนกับงานเล็กๆงานหรูๆในห้างอย่างนี้แหละ งานในช็อปในห้างเนี้ยเราทำแบบเดียวกันเลยแต่เป็นงานใหญ่ งานสีแดงนี่ก็ ห้าเมตรกว่านะครับแล้วก็ตัวสแตนเลสทองสแตนเลสเงินผสมผสานเข้าไปก็ห้าเมตรนะครับห้าเมตรกว่าๆไซส์นี้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับปิดเราปิดด้านข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ปิดด้านล่างด้านล่างเราก็เจาะเป็นช่อง service อ่าขอบคุณครับ <laughs> นะครับคือเราเราไม่ได้เรียกว่าเป็นงาน facade แล้วแหละตอนนี้เราขยับไปอีก step หนึ่งเลยแล้วกันเราเรียกว่าสร้างแลนด์มาร์คไปเลยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่หัวถนนด้านเนี้ยถนน บางแพรกษาเนี่ยจนสุดด้านเนี้ยยังไม่มีใครทำนะครับที่นี่ที่แรกนะครับเหมือนเหมือนกันถ้าเกิดคุณลูกค้าจะทำ ผมว่าถ้าถ้าถ้าคุณทำครั้งที่แรกเนี่ยก็คือทั้งถนนเนี่ยมันไม่มีใครก็ทำคุณทำก่อนเนี่ยผมเรียกให้เลยว่าเป็นแลนด์มาร์คของถนนเส้นนี้นะครับเอาง่ายๆเวลาคุณลูกค้าบอก คนที่จะมาใช้บริการเนี่ยว่าอ่ามาที่คลินิกนี้นะเดี๋ยวขับมาปุ๊บจะเจอตรงนี้ หาง่ายนะครับรับรองเลี้ยวมายังไงก็เจอนะครับถนนเมนมา ต่อให้มีต่อให้มีป้ายปั๊มน้ำมันก็ยังไม่ใหญ่เท่านี้นึกออกไหมฮะอันนี้เนี่ยคือเข้ามาเนี่ยยังไงก็เจอแน่นอนนะครับ โอเค นั่งร้านเราก็จะทยอยเริ่มรื้อกันวัน วันวันจันทร์นะครับก็ประมาณนี้ วันนี้ก็น่าจะส่งมอบได้เดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ก็ ประมาณสักหกโมงหกโมงกว่าๆก็เริ่ม test ไฟละเดี๋ยวตอน test ไฟยังไงก็ ถ้าเกิด ยังมีเวลาว่างก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับหรือว่าถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเผื่อ คุณลูกค้าก็ ตัดสินใจว่าเอ้ยกำลังจะทำแบบนี้พอดีลักษณะแบบนี้นะครับคือเป็น เขาเรียกว่าเป็น facade แค่แค่แค่มิติเดียวไม่ได้มีเล่นระดับนะครับเพราะว่าก็หลายๆเรื่องทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องงบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างก็ลูกค้าเป็นคนคุณลูกค้าเป็นคนกำหนดได้เองว่าต้องการแบบไหนนะครับต้องการแบบนี้หรือต้องการแบบนี้อะไรเงี้ยแจ้งแจ้งได้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูแผนกล้องไปชัดๆใกล้ๆแล้วกันนะครับผมอ่าสลับกล้องก่อน ก็ตอนนี้ติดไปหมดแล้วนะครับลองอะคริลิกไปหมดแล้วทุกตัวทุกจุดเลยนะครับอ่าซูมปื๊ดอ้าวซูมไม่เข้าอ่า เราก็ใช้หลัก การทำตัวหนังสือแบบติดในห้าง ในช็อป มาเป็นงานใหญ่ไปเลยนะครับ ใครไม่รู้เราไม่สนใจเราจะเอาให้มันสวยๆไว้ก่อนนะครับใครใครจะทำแบบไหนเราไม่รู้เราต้องการให้ลูกค้าได้ของที่สวยที่สุดนะครับเอาให้เขาได้อยู่กับเขาได้นานๆนะครับอันนี้ผมคิดแบบนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวข้ามถนนก่อนเพื่อนๆถนน อ่า เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆ ก็ใช้เวลาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบ ยี่สิบวันบวกลบนิดหน่อยนะครับ อ่าปรับกล้องอึ๊บ สีแดงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวตอนเปิดไฟเดี๋ยว <coughs> สลับกล้องให้ดูอีกที <coughs> เดี๋ยวตอนเปิดไฟก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อถ้าว่างเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ไฟลูกค้าเป็นคนซื้อผมแนะนำให้ลูกค้าเป็นคนซื้อเพราะว่าเราก็จะให้ลูกค้าช่วย save ประหยัดค่าไฟนะครับลูกค้าก็เลือกไฟมาแล้วเราก็เป็นคนติดตั้งแต่เวลาทำเนี่ยเรามีระยะจากแผงชุดเนี้ยเราวางแนวโครงวางแนวเหล็กขยับออกมา ห่างจากผนังเดิมอยู่ประมาณหกสิบเซนแล้วเราก็เอาไฟเนี่ยมาวางตรงสันด้านล่างนะครับสันด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวเราก็ฉายอาบเข้าไปในตึกก็คือให้มันมองเป็นสอง layer นะครับจะไม่ได้ ก็คือการทำสอง layer เนี่ยคือถ้าทำแบบ safe safe เนี่ยประหยัดประหยัดเนี่ยทำแบบผมแต่ถ้าทำแบบ ต้องการให้ layer หลังเป็น composite ด้วยก็ได้มันก็จะเพิ่มงบประมาณเข้าไปแต่ว่าอย่างเงี้ย ผมมองว่าแผงหลังเนี่ยมันสวยอยู่แล้วแผงหลังอาคารเนี่ยก็ทาสีอยู่แล้วเราก็เลย save ค่าใช้จ่ายไปก็คือใช้ layer หลังเนี่ยโชว์ layer หลังให้มันดูมีมิติเพิ่มเข้าไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับมีอะไรอยากถามอะไรก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเย็นๆวันนี้ส่งมอบงานเดี๋ยวเปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับตอนเย็นประมาณหกโมงครึ่งสวัสดี